สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซกันต่อดีกว่า และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อหาสำคัญของวันพีซที่เพิ่งถูกปรากฏออกมาในวันพีซแมกกาซีนเล่มที่ 9 นะครับเราได้รู้แล้วว่าทำไมนะครับผมอาโอคิถึงได้เปลี่ยนไปหรือในตอนที่อาคาอินุเข้ากองทัพใหม่ๆเขามีฉายาว่าอะไรครับหรือแม้แต่หนวดขาวเนี่ยเก่งที่สุดตอนอายุเท่าไหร่โอ้โหข้อมูลมันพลั่งพรายเข้ามาพลั่งพลูเข้ามากันแบบรับกันไม่ทันเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดของเล่มนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของพ่อของโรบินแล้วก็สาเหตุความแข็งแกร่งที่มาของความแข็งแกร่งของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยมาหมดแล้วและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับในแต่ละรายละเอียดที่มันถูกเปิดเผยรายละเอียดที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยในหนังสือการ์ตูนหลักแต่มาถูกเปิดเผยใน One Piece Magazine ครับผมไปเริ่มฟังกันเลยครับอย่างที่หนึ่งนะครับผมเรื่องราวของอาโอคิยิครับในตอนแรกที่ตัวของอาโอคิยิเนี่ยเข้ามาในกองทหารเรือนะครับผมเขาได้รับฉายาเดียวกับตัวของอาคาอินุนั่นก็คือ Recruit Monster นะครับผมก็คือ Recruited Monster เนี่ยมันหมายความว่าแบบเป็นสัตว์ประหลาดเลยแบบเป็นสัตว์ประหลาดของยุคใหม่ของกองทัพเรือแบบเป็นหน้าใหม่แบบแต่แข็งแกร่งมากๆอะไรแบบนี้โดยตัวของเขาเนี่ยนะครับผมมีพลังการต่อสู้ที่โคตรโคตรเก่งเลยนะครับผมและเขานะครับไม่จำเป็นต้องเรียนวิชากับใครเลยแต่เขานะครับผมแข็งแกร่งขึ้นได้แม้ว่าตัวเองจะถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดแห่งกองทัพเรืออยู่แล้วเนี่ยครับผมเขาแข็งแกร่งขึ้นได้เพราะว่าตัวของกราฟนั้นมาฝึกให้เขาต่อและทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้จากที่ว่าเขาแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วและจากนั้นเนี่ยนะครับผมพอกราฟมาฝึกให้เขาเขาก็เลยนับถือกราฟเป็นอย่างมากครับเรียกได้ว่าเห็นกราฟเป็นไอดอลเลยตั้งแต่เขานั้นเพิ่งเริ่มเข้ามากองทัพเรือแรกๆเลยถูกฝึกปุ๊บก็เป็นไอดอลเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับผมพอวันเวลาได้ผ่านไปนะครับความคิดของคูซันหรือว่าอาโอคิยิของเราเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโดยในตอนแรกนั้นหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเขาดูเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าหรือมีความยุติธรรมที่มีสไตล์เรียกว่า lazy justice หรือความยุติธรรมแบบขี้เกียจขี้เกียจนะครับแต่จริงๆเรื่องราวมันไม่ใช่แบบนั้นครับตอนแรกเนี่ยตัวของคูซันเองไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นนะครับผมตอนแรกความยุติธรรมในแบบของเขาเนี่ยถูกเรียกว่า burning justice นะครับคือเป็นความยุติธรรมที่ร้อนแรงมากๆคือเรียกได้ว่าตรงฉินสุดๆนะครับอะไรก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ไปหมดแต่หลังจากเหตุการณ์ที่โอฮาร่าก็ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของอาโอคิยิไปทำให้เขารู้สึกนะครับผมว่าบางทีเนี่ยทุกอย่างก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำตามกฎเสมอไปและเขาก็ได้เคลือบแคลงใจในความยุติธรรมเขาก็เลยได้เปลี่ยนสไตล์ของเขานะครับจากสิ่งที่เรียกว่า burning justice หรือความยุติธรรมอันร้อนแรงกลายเป็น lazy justice หรือความยุติธรรมอันขี้เกียจครับอันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วมันได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วถ้ามีหลายๆคนบอกว่าเอ้าแล้วเซเฟอร์ล่ะพี่ คืออันนี้มันไม่ใช่เราเล่าประวัติทั้งหมดของคูซันนะครับเราแค่มาเสริมเนื้อหาที่มันเพิ่งถูกเปิดเผยมากันเฉยๆนะครับเซเฟอร์ก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ของคูซันเช่นกันจากนั้นนะครับผมไปต่อกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรื่องคูซันจะยาวไปแล้วไม่ได้พูดถึงตัวอื่นเลยต่อมาเป็นเรื่องของอาคาอินุนะครับผมตัวของอาคาอินุเองนะครับในตอนเข้ากองทัพเรือมาใหม่ๆเนี่ยก็มีฉายาเดียวกับคูซันเช่นกันนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นฉายาที่เหมือนอารมณ์แบบรุ่นเดียวกันอารมณ์เหมือนลูฟี่ได้ฉายาแบบซูเปอร์โนวาเป็นแบบโจรสลัดจากยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Recruited Monster นะครับก็คือหมายความว่าแบบเป็นปีศาจแห่งกองทัพเรือเลยเป็นแบบสัตว์ประหลาดเลยเป็นทหารเรือรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งดังสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้ครับต่อจากนั้นนะครับผมเราย้ายมาที่เรื่องราวของโจรสลัดกันบ้างดีกว่าคราวนี้เราจะได้ไม่ต้องเถียงกันเลยว่าหนวดขาวมันเก่งที่สุดตอนไหนเพราะในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะว่าหนวดขาวเนี่ยเก่งที่สุดตอนเขาอายุเท่าไหร่นะครับโดยเรื่องราวเนี่ยมันจะเล่าว่าหลังจากกลุ่มล็อกได้แตกลงนะครับตัวของหนวดขาวเองเนี่ยก็แข็งแกร่งแล้วก็มีพรรคพวกขึ้นเรื่อยๆได้ก่อตั้งโจรสลัดเป็นของตัวเองโดยในเหตุการณ์ที่ก็อดวาเล่เนี่ยนะครับผมในช่วงเวลานั้นก็คือวาระสุดท้ายของกลุ่มล็อกใช่ไหมหนวดขาวอายุได้36ปีนะครับและหลังจากนั้นเขาก็ได้รวบรวมพรรคพวกของตัวเองและในตอนที่เขาอายุ38ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดสำหรับตัวเขาแล้วคือเก่งที่สุดในตอนอายุ38ปีนะครับเท่ากับว่าหนวดขาวที่อยู่ในมารีนฟอร์ดเนี่ยอ่อนด้อยลงเยอะเลยและหนวดขาวตอนอยู่กลุ่มล็อกเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเกือบจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วเพราะอายุ36กับ38ความแข็งแกร่งมันคงไม่เหลื่อมล้ำกันมากหรอกครับก็คงจะเก่งขึ้นนิดหน่อยแต่อาจจะไม่ได้เก่งขึ้นกันแบบชัดเจนอันนี้ก็เป็นที่คลายข้อสงสัยสำหรับทุกคนแล้วนะว่าหนวดขาวเก่งที่สุดตอนอายุ38ปีนะครับไม่ใช่แบบโอ้ย60 50 40 20อะไรเลย38ครับผมจากนั้นนะครับเป็นข้อมูลของพ่อของโรบินบ้างดีกว่าว่าพ่อของโรบินนั้นเป็นใครข้อมูลที่ได้ปรากฏออกมานะครับพ่อของโรบินนะครับผมเป็นคนที่ถูกฆ่าตายโดยฝีมือของรัฐบาลโลกนะครับโดยตัวของพ่อของโรบินเนี่ยมีอาชีพมีหน้าที่เป็นนักโบราณคดีซึ่งเป็นนักโบราณคดีที่โคตรโคตรเก่งเลยเป็นนักโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วจากนั้นนะครับผมเขาก็ยังมีความสามารถในการอ่านโพเนกริฟอีกด้วยซึ่งทำให้โรบินเองก็สามารถอ่านได้เหมือนกันครับจากนั้นนะครับผมเรื่องสุดท้ายของวันนี้ที่ถูกเปิดเผยมาในแมกกาซีนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับและหลายๆคนคงจะรอฟังกันอยู่เรื่องราวนี้จะพูดถึงว่าทำไมกลุ่มของโรเจอร์นั้นถึงแข็งแกร่งได้ทั้งๆที่เป็นกลุ่มโจรสลัดที่เล็กกว่ากลุ่มอื่นอย่างชัดเจนเลยถ้าหากเทียบกับเหล่าจักรพรรดิเนี่ยกลุ่มของโรเจอร์ถ้าวัดกันด้วยจำนวนคนนะเล็กกระจ้อยร่อยเลยครับแต่อาจารย์โอดะก็ได้เปิดเผยมาในวันพีซแมกกาซีนแล้วว่าสาเหตุที่กลุ่มของโรเจอร์เนี่ยแม้ว่าจะมีคนน้อยนะครับแต่ทำไมมัน 100% มากๆเลยก็เพราะว่าเหล่าลูกเรือของโรเจอร์ทุกคนนะครับผมต่างต่อสู้กันได้อย่างแข็งแกร่งและรวมใจรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวได้ด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวกัปตันเป็นอย่างมากกัปตันนั้นสั่งอะไรคือทำหมดนะครับผมเรียกได้ว่าทำงานกันเป็นทีมแล้วมีโรเจอร์เป็นจุดศูนย์กลางซึ่งเราฟังแบบนี้เราก็นึกถึงอะไรรู้ไหมครับนึกถึงลูฟี่ยังไงล่ะมันเหมือนกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเลยไม่ใช่หรอกลุ่มเล็กๆที่ไม่ได้แสวงหาความยิ่งใหญ่หรือต้องการครอบครองท้องทะเล แต่ต้องการจะเดินทางให้ได้รอบโลกนะครับผมต้องการจะคว้าสมบัติที่เรียกว่าวันพีซให้ได้โรเจอร์ไม่ได้ต้องการที่ว่าเขาจะมีกลุ่มโจรสลัดที่มีสมาชิกมากที่สุดหรือเป็นโจรสลัดที่ล้มรัฐบาลโลกได้เขาต้องการแค่หาสมบัติวันพีซเขาต้องการแค่ไปรอบโลกเท่านั้นฟังดูเหมือนกับกลุ่มของลูฟี่เป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นความเหมือนกันของ2กลุ่มนี้นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ One Piece Magazine ในเล่มที่9นะครับซึ่งมันถูกวางแผงในวันที่24 เมษายนปี 2020 ก็คือปีนี้ประมาณเดือนที่แล้วนะครับก็ได้ปรากฏออกมาแล้วแล้วเรารอดูกันว่าเล่มต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรบอกเราอีกก็รอดูกันไปนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยหากท่านผู้ชมมีอะไรอยากเสริมก็บอกกันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ